เรื่องราวของลักษณ์ลูกสาวคนเดียวของตาเดช ลักษณ์เธอเป็นผู้หญิงสาวสวย นิสัยดี ช่างพูดช่างเจรจา แถมเธอยังขยันเรียนอีกด้วย เธอมีนิสัยขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงานการ ไม่ว่าพ่อแม่จะบอกจะสอนอะไร ลักษณ์เธอจะไม่เคยโต้เถียงพ่อแม่เลยสักครั้ง เธอจะทำตามอย่างว่าง่าย แถมเธอยังมีความเคารพนอบน้อมผู้หลักผู้ใหญ่ภายในหมู่บ้านอีกด้วย ตั้งแต่เล็กจนโต ลักษณ์เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย ไม่ว่าพ่อแม่จะบอกจะสอนอะไร เธอจะทำตามอย่างว่าง่าย เธอไม่เคยทำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้กับพ่อแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนเธอเรียนจบมหาวิทยาลัย เธอก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย ยังปฏิบัติตัวดีเหมือนอย่างแต่ก่อน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าลักษณ์ก็มีด้านมืด ด้านมืดที่คนในหมู่บ้านและตัวพ่อแม่ของเธอไม่เคยรู้มาก่อน ลักษณ์เธอเป็นผู้หญิงที่ชอบเรื่องอย่างว่ามาก เรียกได้ว่าเธอขาดผู้ชายแทบไม่ได้ แต่ด้วยฐานะทางบ้านของเธอที่ค่อนข้างดี และมีหน้ามีตาในหมู่บ้าน ลักษณ์เธอจึงต้องวางภาพพจน์ของเธอให้ดูดี แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน บ่อยครั้งที่พ่อและแม่จะสอบถามลักษณ์ว่า เธอมีคนที่ชอบที่ถูกใจมั่งหรือยัง แต่ลักษณ์ก็จะปฏิเสธพ่อกับแม่ตลอด เธอยังไม่คิดที่จะมีใคร และเธออยากจะสร้างฐานะของเธอให้มั่นคงแข็งแรง มากกว่านี้ก่อน อีกอย่างอายุของเธอก็ยังไม่มากเท่าไหร่ ตอนนี้ลักษณ์อายุของเธอก็เพิ่งจะ20ต้นๆ เธออยากจะใช้ชีวิตวัยรุ่นให้เต็มที่ จึงยังไม่อยากที่จะมีครอบครัวในตอนนี้ แต่หารู้ไม่ สิ่งที่ลักษณ์ได้บอกพ่อและแม่ไปนั้น มันช่างตรงข้ามกับความคิดของเธอโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วที่เธอยังไม่อยากที่จะมีครอบครัว หรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนั้น เธอคิดว่าการเป็นโสดของเธอนั้นดีที่สุด เพราะเธอสามารถที่จะไปกับผู้ชายคนไหนก็ได้ เธอจะนอนกับใคร หรือจะมีอะไรกับใคร เธอก็สามารถทำได้เต็มที่ ถ้าการที่เธอจะต้องมีครอบครัว นั่นหมายความว่าเธอจะต้องมีแค่ผู้ชายคนเดียวที่เป็นสามีของเธอ แต่การเป็นโสดของเธอนั้น เธอสามารถที่จะมีผู้ชายได้พร้อมๆกัน ทีละหลายๆคน ระหว่างที่ลักษณ์กำลังนอนเล่นอยู่นั้น ตาเดชพ่อของเธอก็ได้มาเรียกเธอ รัก รัก รักทำอะไรอยู่ลูก รักรีบตอบพ่อของเธอไปว่า อะไรจ้ะพ่อ หนูกำลังนอนเล่นอยู่จ้า กำลังดูซีรีส์เพลินๆ พ่อมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พ่อมีเรื่องจะคุยด้วยนะลูก ว่างหรือเปล่า คุยกับพ่อหน่อยได้ไหม ได้จ้ะพ่อ พ่อมีอะไรก็ว่ามาเลยจ้า ตาเดชไม่รอช้าที่จะบอกกับลูกสาวไปว่า เนี่ยรัก บ้านไหนๆเขาก็แต่งงาน มีครอบครัวกันเกือบหมดแล้วนะ เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ บางคนเขาก็มีลูกมีเต้า มีหลานให้ปู่ย่าตายายได้อุ้มแล้ว แล้วเมื่อไหร่ลูกสาวของพ่อเนี่ย ถึงจะมีครอบครัวแบบคนอื่นเขาบ้างละลูก มีลูกชายบ้านไหนมาติดพันหนูมั่งหรือเปล่า ถ้ามีก็บอกพ่อมาตามตรงนะ จะให้เขามามั่นมาหมาย พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร รักเธอหัวเราะเบาๆ และตอบกับพ่อเธอไปว่า ก็พอมีละจ้ะพ่อ คนที่มาจีบฉันน่ะ ก็นลิศลูกชายร้านทองในตลาดนะพ่อ ก็มาชอบฉันอยู่ แต่ฉันก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรหรอก ขอดูๆไปก่อนนะจ๊ะ ตาเดชจึงเอ่ยถามลูกไปว่า ใช่นลิศลูกเสี่ยเฮงหรือเปล่าลูก บ้านเขารวยมากเลยนะ เขามีร้านทองตั้ง 2-3 สาขาน่ะ แถมพ่อแม่เขาก็นิสัยดี แล้วทำไมรักยังไม่สนใจเขาอีกแล้วลูก หรือว่าลูกชายเขานิสัยไม่ดี รักเธอรีบตอบกลับพ่อของเธอไปว่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะพ่อ นลิศเขาก็เป็นคนดี แต่ว่าหนูอยากจะขอดูๆไปก่อน เราต้องแน่ใจก่อนนะ ว่าเขาต้องดีจริงๆ เราถึงจะเอาเขามาทำผัวนะพ่อ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเขารวย เราก็จะเอาเขาเลย พออยู่กันหม้อข้าวยังไม่ทันดำ ก็ทะเลาะตบตีกัน เลิกกันอะไรแบบเนี้ย หนูไม่ชอบหรอกนะ ตาเดชเมื่อได้ฟังคำที่ลูกบอก ก็ถึงกับพยักหน้า และบอกกับรักไปว่า แหม มันก็จริงอย่างที่ลูกพูดนะ ถ้าเราไม่ไต่ตองให้ดีก่อน ใครๆมันก็จะคิดว่า เราเอาเขาเพราะว่าเขารวย บางทีไอ้พวกปากหอยปากปู มันก็จะหาว่าเราไปเกาะผู้ชายกินก็ได้ ลูกนี่มีความคิดที่ดีจริงๆ พ่อว่ามันก็ดีเหมือนกันแหละ ลูกได้ใช้ชีวิตอิสระ ทำงานอย่างที่ลูกชอบ มีเวลาก็ค่อยๆศึกษาไต่ตองกันไปนะ รักเธอยิ้มและตอบพ่อเธอไปว่า ใช่จ้ะพ่อ หนูชอบชีวิตอิสระแบบนี้แหละ และหนูก็อยากจะทำงานไปเรื่อยๆ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขานะ หนูก็จะดูไปเรื่อยๆก่อน ถ้าหนูพร้อมเมื่อไหร่หนูจะบอกพ่อแล้วกันนะจ๊ะ ได้ลูก ถ้างั้นลูกพักผ่อนเถอะพ่อไม่รบกวนแล้ว พอตาเดชเดินออกจากห้องไป ลักษณ์เธอก็ได้ถอนหายใจเบาๆ และพึมพำกับตัวเองว่า โฮ้ยใครเขาจะไปคิดอยากจะมีผัวตอนนี้ ถ้ามีผัวเป็นตัวเป็นตนตอนนี้ ฉันจะไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นได้ยังไง พ่อกับแม่นี่ก็อยากจะให้แต่งงานมีครอบครัวซะจริงๆ ถ้าฉันรีบแต่งงาน พี่หนึ่งพี่สองบรรดาหนุ่มๆที่ฉันมีคงจะโศกเศร้าเสียใจกันแย่ ตอนเช้าลักษณ์ก็แต่งตัวไปทำงานตามปกติ กว่าเธอจะเดินทางกลับถึงบ้าน ก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน ซึ่งไม่เคยมีใครสงสัยเลย ว่าทำไมเธอถึงกลับบ้านดึกทุกคืน พอลักษณ์เองเธอได้บอกกับพ่อแม่ของเธอไว้แล้วว่าการทำงานของเธอคือการไปเช้าและกลับดึก จึงทำให้พ่อและแม่ไม่ได้สงสัยว่าจริงๆแล้วลักษณ์ได้ไปไหนในช่วงเวลาเลิกงาน หลังจากเลิกงานลักษณ์มักจะนัดผู้ชาย ซึ่งไม่ซ้ำหน้ากันเลยสักวัน ไปพอดรักกันตามรีสอร์ทบ้างตามโรงแรมบ้าง วันนี้พ่อของลักษณ์ตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะมาดักรอเพื่อที่จะได้พูดคุยกับเธอ เมื่อตาเดชเห็นลักษณ์เดินออกมาจากห้องเขาก็ไม่รอช้ารีบบอกกับเธอไปว่า ลักษณ์พอมีเวลาคุยกับพ่อหน่อยไหมลูกหรือว่ารีบไปทำงาน แหมพ่อวันนี้ฉันสายแล้วนะสิพ่อมีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่าล่ะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้น วันนี้ฉันจะรีบกลับมาบ้านก่อนก็แล้วกัน แล้วตอนเย็นค่อยคุยกันนะพ่อ ตาเดชรีบเอ่ยถามลูกไปว่า อ้าว รีบกลับเร็วได้เหรอลูก ทุกวันพ่อเห็นหนูกลับค่ำๆมืดๆแล้ววันเนี้ย จะกลับเร็วได้เหรอ ได้สิจ๊ะพ่อเดี๋ยววันเนี้ยหนูจะขอหัวหน้ากลับมาก่อนมีอะไรค่อยคุยกันตอนเย็นนะจ๊ะพ่อเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อน ลักษณ์เธอก็เดินทางไปทำงานพอตกเย็นวันนี้เธอไม่ได้นัดหนุ่มที่ไหนเธอจึงรีบกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาพูดคุยกับพ่อและแม่ ตาเดชรีบเอ่ยทักลูกไปว่า กลับมาแล้วเหรอลูกเดี๋ยวไปอาบน้ำนะแล้วออกมากินข้าวกินปลาพร้อมกัน แหมนานๆเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สบายสบายตัวแล้วเราค่อยมาคุยกันนะลูก จ้าพ่อถ้าอย่างนั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวพร้อมกัน ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นั้นตาเดชก็ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า เขาได้พูดกับลักษณ์ไปว่า นี่รัก พ่อมีผู้ชายคนหนึ่งอยากจะแนะนำให้รู้จักน่ะ ลูกจำพี่เอก ลูกชายลุงนัทเพื่อนของพ่อได้ไหม เมื่อตอนเป็นเด็กๆน่ะ ลุงนัทมักจะพาพี่เอกมาเล่นที่บ้านเราบ่อยๆ ตอนเนี้ยเขาโตเป็นหนุ่ม อายุมากกว่าลูกประมาณ 3-4 ปี เขาได้เป็นคุณหมอเลยนะลูก แถมมาเป็นหมอประจำโรงพยาบาล อยู่ในตัวจังหวัดใกล้ๆบ้านเรานี่เอง รักเธอทำหน้าครุ่นคิดแล้วตอบกับพ่อไปว่า อ๋อ พี่เอกนั่นเอง จำได้สิจ๊ะพ่อ แหม แต่ก็นานแล้วนะ ที่เราไม่ได้เจอกัน ถ้าเจอกันตอนนี้ก็คงจำกันไม่ได้แล้ว ตาเดชยิ้มอย่างมีเลสไนแล้วบอกกับเธอไปว่า แหม ถึงจะจำกันไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวพ่อจะแนะนำให้รู้จักเอง วันไหนที่ลูกพอมีเวลาว่าง พ่อจะนัดพี่เอกมากินข้าวที่บ้านเรา เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น แถมตัวเอกเขาก็ยังไม่มีครอบครัวนะลูก พ่อว่ามันก็ช่างเหมาะสมซะยิ่งกระไร ในเมื่อรักลูกสาวคนสวยของพ่อ ก็ยังไม่มีใคร รักเธอรีบโต้แย้งพ่อของเธอไปว่า นี่ พ่อ พ่อไม่ได้หวังที่จะจับฉันคุมถุงชนกับพี่เอกใช่ไหมจ๊ะ ฉันเคยบอกพ่อไปแล้วนะว่าฉันยังไม่รีบ ตาเดชรีบตอบกลับรักไปว่า เปล่าลูก พ่อไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย ไม่มีหรอกที่จะมาคุมถุงชน นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว จะมาบังคับขู่เข็นกันแบบนี้ไม่ได้หรอก มันต้องสมัครใจทั้งสองฝ่าย ถ้าลูกสมัครใจ พ่อก็ยินดี แต่ถ้าลูกไม่ยินยอม พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย พ่อเพียงแต่อยากให้หนูสองคนได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ไหนๆเมื่อตอนเด็กๆก็เคยสนิทกัน สานสัมพันธ์กันอีกนิดหน่อย เผื่อเคมีมันเข้ากัน ก็เผื่ออาจจะได้เป็นดองกัน เอาเป็นว่าหนูให้โอกาสพี่เขาหน่อยนะลูก ให้โอกาสพี่เอกเขาหน่อย ได้พูดคุย กินข้าวกินปลากันนะ รัก เธอตอบกับพ่อเธอไปว่า ก็ได้จ้ะ ถ้างั้นพ่อก็นัดมาแล้วกัน แล้วถ้าพี่เอกเขาจะมาวันไหน พ่อก็บอกฉันล่วงหน้าด้วยนะ ฉันจะได้ลางานไว้ แต่พ่อต้องสัญญากับฉันนะ ถ้าฉันไม่โอเค ก็คือไม่โอเคนะ อย่ามาบังคับให้ฉันแต่งงานล่ะ ฉันได้หนีออกจากบ้านแน่ๆ ได้จ้ะลูก พ่อไม่บังคับหรอก แล้วฉันมีอะไรจะถามพ่อน่ะ ในเมื่อพี่เอกเขาทำงานอยู่ในเมือง เขาไม่เที่ยวเตะ ไม่มีฟงไม่มีแฟนเหรอ เอ๊ะ ก็ไม่นะ เห็นพ่อมันบอกว่า เอกน่ะ เขาเป็นคนไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบเที่ยวเตะ เนี่ยถ้าเข้ามาบ้านเรา แล้วเกิดพูดคุยถูกอกถูกใจกับลูก มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ถ้าไม่ชอบกันก็ไม่เป็นไรนะ ให้คบกันแบบพี่แบบน้องไป พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็จะคิดซะว่า ลูกสาวของพ่อได้มีพี่ชายเพิ่มอีกหนึ่งคน และพ่อกับแม่เองก็มีลูกชายเพิ่มมาอีกคนนึง มันก็ดีนะ ถ้าเขาอยากจะไปมาหาสู่กันกับเรา มันก็เป็นเรื่องดีเลยทีเดียว เพราะพ่อเขาก็เป็นเพื่อนของพ่อ พ่อก็ย่อมรักเอกเขาเหมือนเป็นลูกชายของพ่อแท้ๆอีกคนนึงแหละ ก็ได้จ้ะพ่อ เอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้าคบได้ฉันก็จะคบ ถ้าดูแล้วว่าเข้ากันไม่ได้ ฉันก็จะนับถือเขาให้เป็นพี่ชายของฉัน แบบนี้พ่อตกลงใช่ไหมจ๊ะ ดีจ้ะลูก ดีมาก พ่อละภูมิใจในตัวลูกเหลือเกิน ไม่ว่าพ่อแม่จะพูดอะไร ลูกก็ยินยอมไปหมดซะทุกอย่าง ลูกช่างเป็นคนดีซะเหลือเกิน วันถัดมาเมื่อลักไปทำงาน เธอก็ได้นึกถึงคำพูดของพ่อ ที่อยากให้เธอเป็นฝั่งเป็นฝากับเพื่อนลูกชายของพ่อนั้น ทำให้ลักรู้สึกเบื่อหน่าย พอเลิกงาน เธอจึงออกไปร้านเหล้าเพื่อที่จะไปหาอะไรดื่มและฟังเพลงเพลินๆ และอีกอย่างร้านนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าบรรดาหนุ่มสาวมักจะมาเจอกันที่นี่ ถ้าพูดคุยกันถูกคอ บรรดาหนุ่มสาวที่หัวใจว่างเปล่านั้น ก็มักจะพากันไปสานสัมพันธ์ต่อข้างนอก ลักเธอมาที่นี่บ่อยครั้ง จนเธอสนิทสนมกับผู้จัดการและพนักงานที่ร้านนี้มาก ระหว่างที่ลักกำลังนั่งชิวๆอยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งได้แอบมองเธออยู่พักใหญ่ เมื่อแน่ใจว่าลักมาคนเดียว ผู้ชายคนนั้นก็ได้เดินเข้ามากล่าวทักทายกับลัก สวัสดีครับ ผมชื่อไก่นะครับ ไม่ทราบว่าน้องผู้หญิงชื่ออะไรเหรอครับ ลักเธอยิ้มหวานให้กับผู้ชายคนนั้น และตอบเขาไปว่า สวัสดีค่ะ ชื่อลักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณไก่ ไก่หัวเราะเบาๆ และตอบกับลักไปว่า ไม่ต้องเรียกคุณหรอกครับ เรียกผมว่าพี่ไก่ก็ได้นะครับ ลักเธอทำเป็นยิ้มเอียงอาย และตอบกลับเขาไปว่า ได้ค่ะพี่ไก่ ถ้าไม่รังเกียจ นั่งด้วยกันก็ได้นะคะ ลักมาคนเดียว แถมยังเป็นโสดอีกด้วย แล้วเธอก็ทำเป็นหัวเราะเบาๆ ไก่สัมผัสได้โดยเร็วว่าผู้หญิงคนนี้ได้เชิญชวนให้เขานั่งแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เขาและเธอจะไปต่อข้างนอกด้วยกัน2 ต่อ 2 และก็จริงอย่างที่ไอ้ไก่มันคิด เพราะว่ารักเอง พอเธอเมาแล้ว มือของเธอก็ช่างลุ่มล่ามไปซะหมด เธอจับเนื้อต้องตัวไอ้ไก่ เมื่อฤทธิ์เหล้ามันเข้าปากทำให้อารมณ์ของเธอมันพลุ่นพล่านไปหมด ความต้องการผู้ชายของเธอมันได้ออกฤทธิ์มาพร้อมฤทธิ์เหล้านี่เอง ไอ้ไก่ได้พารักไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อถึงห้อง รักเธอไม่รีรอ เธอเริ่มบทรักกับไอ้ไก่อย่างเล่าร้อน ซึ่งผิดกันกับตอนที่อยู่ในร้านเหล้า เธอเหมือนผู้หญิงอ่อนหวาน ไร้เดียงสาอ่อนต่อโลก แต่ตอนนี้รักเธอช่างเป็นผู้หญิงที่เล่าร้อนเหลือเกิน เธอช่ำชองในกระบวนท่า เธอปลดปล่อยความต้องการของเธอออกมาจนหมด เมื่อเธอเลิงรักกับไอ้ไก่จนหนำใจ เธอก็ไปอาบน้ำอาบท่า แล้วเธอก็ขอตัวกลับบ้าน ซึ่งเธอไม่ได้รู้สึกสนใจในตัวไอ้ไก่เลย เพราะเธอคิดว่าเมื่อทั้งคู่มีความสุข ทุกอย่างก็วินวิน รักเธอเดินทางมาที่ร้านเหล้าแห่งนี้ทุกอาทิตย์ และเธอก็จะได้ผู้ชายกลับไปนอนด้วยทุกอาทิตย์เหมือนกัน ถ้าคนไหนที่เธอติดใจ เธอก็จะสานสัมพันธ์ต่อ แล้วก็อาจจะนัดพบกันอีกครั้งถึง2ครั้ง แต่เธอจะไม่ไปกับผู้ชายคนเดิมซ้ำๆหลายๆครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เธอตกหลุมรักผู้ชายคนนั้นนั่นเอง รักเธอผ่านผู้ชายมาไม่ซ้ำหน้า แต่ก็ยังไม่มีผู้ชายคนไหนเลย ที่ทำให้เธอติดอกติดใจ และอยากจะหยุดที่ผู้ชายคนนั้น เพราะผู้ชายเหล่านั้นไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเธอได้ เมื่อรักเกิดความต้องการเรื่องอย่างว่าขึ้นมา เธอจะมีมากกว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นพิเศษ เธอสามารถที่จะร่วมรักกับผู้ชาย ได้คืนหนึ่งถึง 3-4 รอบกันเลยทีเดียว เธอคิดว่าถ้าเธอเจอผู้ชายที่สามารถมอบความรักให้เธอ อย่างที่เธอต้องการ เธอก็พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ผู้ชายคนนั้น และวันหนึ่งก็เหมือนฟ้าได้ส่งผู้ชายคนนั้นมาให้เธอ ระหว่างที่รักกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่นั้น ก็มีผู้ชายรูปหล่อเดินเข้ามาในบาร์เพื่อที่จะสั่งเครื่องดื่ม รักเธอเห็นผู้ชายคนนั้น เธอก็รู้ได้ทันทีว่าเธอชอบผู้ชายคนนี้มาก หุ่นของเขาช่างกำยำซะเหลือเกิน แถมมีใบหน้าที่หล่อเหลาเอาการอีกต่างหาก เธอไม่รีรอรีบเดินตรงไปที่บาร์ทำทีเป็นไปสั่งเครื่องดื่ม และทำแกล้งเดินเซไปชน เพื่อที่จะได้พูดคุยกับผู้ชายคนนั้น อุ๊ย ขอโทษค่ะ พอดีมันมืดนะคะ ก็เลยทำให้รักมองไม่เห็นก็เลยสะดุด จนมาชนคุณเนี่ยแหละค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ หนุ่มรูปหล่อคนนั้นยิ้มหวานให้กับรัก และตอบกับเธอไปว่า ไม่เป็นไรเลยครับ ผมชื่อเอกนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ถ้าไม่รังเกียจให้ผมได้เลี้ยงเครื่องดื่มนะครับ รักเธอยิ้มอย่างภูมิใจ เธอรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ ได้ถูกเธอตกขึ้นแล้ว เธอรีบตอบกับเอกไปว่า ยินดีค่ะ ถ้ายังไม่มีที่นั่ง นั่งด้วยกันกับรักก็ได้นะคะ รักมาคนเดียวค่ะ เอกไม่ได้ปฏิเสธรักแต่อย่างใด ก็เดินตามไปนั่งกับรัก ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ด้วยฤทธิ์ของน้ำเมาและเสียงเพลงที่เมามัน ทำให้ทั้งคู่กินดื่มและเต้นรำกันอย่างสนุก ระหว่างที่ทั้งคู่ได้เต้นอยู่ด้วยกันนั้น เมื่อเนื้อแนบเนื้อ มันก็ทำให้รักเกิดอารมณ์อย่างว่าขึ้นมา เธอได้จู่โจมเอกอย่างหนัก ตัวเอกเองก็รู้สึกชอบในตัวของรักมาก ตัวเขาเองก็เกิดอารมณ์อย่างว่าขึ้นมาเช่นกัน แล้วทั้งคู่ก็ได้พากันไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ไม่รอช้า ได้บรรเลงเพลงรักกันอย่างดุจดื่ม รักเธอถูกอกถูกใจในตัวเอกมาก เพราะว่าเอกสามารถมอบความรักให้เธอ เหมือนอย่างที่เธอต้องการ และเธอเฝ้ารอผู้ชายแบบนี้มานานแล้ว เอกและรักนัดเจอกันทุกสุดสัปดาห์ รักเธอคิดว่าเธอได้ตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนที่จะสามารถปรนเปรอความรักให้กับเธอ เหมือนอย่างกับเอก ส่วนเอกเองก็ถูกใจในตัวรักมาก และเขาคิดว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน เอกคิดว่าเขาจะสารภาพรักกับเธอ เขาจึงนัดให้รักออกมาเจอเขาในวันศุกร์สัปดาห์ รักตอบตกลง แต่ได้บอกข่าวร้ายกับเอกไปว่า พี่เอกคะ แต่วันศุกร์ตอนกลางวัน รักจะต้องพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งพ่อเป็นคนหามาให้ อยากให้รักได้ทำความรู้จักกับเขา เขาเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อนะคะ รักรู้สึกลำบากใจมาก รักไม่อยากที่จะเจอใครเลย เพราะว่ารัก คิดว่ารักไม่สามารถที่จะลืมพี่เอกได้ และรักเองก็ตกหลุมรักพี่เอกขึ้นแล้ว แต่พี่เอกไม่ต้องกังวลนะคะ มันเป็นการแค่พูดคุยพบปะกันแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเกินเลย ส่วนเอกก็ได้บอกกับรักไปว่า จริงเหรอครับ ทำไมมันเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนี้ ตัวพี่เองพี่ก็ต้องไปพบกับลูกสาวของเพื่อนพ่อเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองอยากให้เราได้เป็นดองกัน แต่พี่สัญญากับรักเลยว่าพี่จะไม่สนใจผู้หญิงคนไหน นอกจากรักคนเดียว แล้ววันนัดก็มาถึง เอกและพ่อได้เดินทางมาที่บ้านของตาเดช แต่เอกไม่รู้เลยว่ารักเป็นลูกสาวของตาเดชเพื่อนรักของพ่อของเขา เมื่อเดินทางมาถึงบ้านของรัก เอกได้บอกพ่อของเขาว่า พ่อครับ ผมแค่มาตามใจของพ่อนะครับ แต่ผมอยากจะบอกพ่อว่า ผมมีคนรักของผมอยู่แล้ว ครั้งนี้ขอให้ผมได้พบกับน้องเขาในฐานะพี่น้องนะครับ ก็ตามใจแล้วแต่เอง แต่ว่าให้รักษาหน้าพ่อบ้างนะ อย่าไปพูดอะไรกระโตกกระตากขึ้นล่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ก็คุยกับน้องเขาดีๆ ครับพ่อ เมื่อรถของเอกจอดนิ่งสนิท ตาเดชก็ได้เดินออกมารับ ทั้งสองคนเข้าไปในบ้าน ระหว่างที่เอกกับพ่อกำลังนั่งอยู่นั้น รักซึ่งกำลังเตรียมน้ำให้แขกอยู่นั้น เธอก็ถือน้ำออกมา เมื่อเธอเห็นว่าเอกกำลังนั่งอยู่กับพ่อนั้น เธอก็ยิ้มดีใจมาก และเธอได้กล่าวทักทายเอกไปว่า สวัสดีค่ะพี่เอก เป็นพี่เอกจริงๆเหรอคะเนี่ย เอกได้หันไปตามเสียงของรัก และได้ตอบกับรักไปว่า อ้าว รัก นี่บ้านของน้องรักเหรอครับ พี่ดีใจจริงๆเลย ที่ได้พบกับรักที่นี่ เมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองคน รู้ว่าเด็กทั้งสองคนรู้จักกันอยู่แล้ว จึงปล่อยให้เขาทั้งสองคนได้พูดคุยกันเอง เอกได้บอกกับรักว่า พี่ดีใจเหลือเกิน ที่ผู้หญิงคนนี้คือรัก รักก็ดีใจเหมือนกันค่ะพี่เอก ที่เป็นพี่ เมื่อคืนรักนอนไม่หลับเลยนะคะ กลัวว่าพ่อจะจับคุมถุงชน รักเธอรู้สึกดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับเอก เพราะเอกเป็นผู้ชายคนแรกและคนเดียวที่ทำให้รักติดอกติดใจได้ขนาดนี้ และเธอได้ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า เธอจะหยุดอยู่ที่เอกเพียงคนเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณค่ะ